นอนราบแล้วรู้สึกเหนื่อย นอนราบแล้วหายใจไม่สะดวก นี่คือหนึ่งในอาการที่หลายคนมักจะปรึกษาและมักจะมาพบแพทย์ วันนี้เรามาลองดูกันว่าในฐานะประชาชนมีอะไรที่เราต้องรู้ นอนราบแล้วเหนื่อย มีอะไรที่เราต้องรีบพาคนใกล้ตัวไปตรวจ สวัสดีครับ ผมหมอวินัยนะครับ สำหรับใครที่รู้สึกพูดช้าไปสามารถเพิ่มสปีดเป็น 1.5 ได้ ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่นครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นอนราบและรู้สึกเหนื่อย สำหรับประชาชนผมจะพยายามพูดภาษาบ้านๆนะครับ ลองตามกัน นอนราบแล้วเหนื่อย อันดับแรกสิ่งที่เราต้องแยกให้ได้ก่อน นอนราบแล้วเหนื่อยทันทีทันใด หรือนอนราบแล้วกลางดึกเริ่มรู้สึกแน่นเริ่มรู้สึกหายใจหอบเหนื่อย การที่เราต้องรีบแยกทำให้เรานึกถึงสาเหตุอะไรบางอย่างได้ การนอนราบแล้วมีอาการหายใจหอบเหนื่อยทันทีเนี่ย ถ้าไม่ใช่โรคหัวใจ ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่กระบังลมเราหายใจไม่ทัน กระบังลมเราอ่อนแรง หรือกระบังลมเรามีการเบียดอยู่ อย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้ เรื่องอาการหอบเหนื่อย สำหรับใครที่ไม่ได้ฟังสามารถกลับไปดูได้ ผมเคยย้ำแล้วว่าการหายใจของมนุษย์เนี่ย 80-90% มาจากกล้ามเนื้อกระบังลม ซึ่งเวลาเรานอนราบเนี่ย กระบังลมเนี่ยจะเป็นตัวก่อนออกแรงมากเป็นพิเศษ ถ้าเรานอนราบแล้วกระบังลมเรามันอ่อน มันจะทำให้เราหายใจเหนื่อยทันที ดังนั้นคนไข้จะมาด้วยเรื่องนอนราบปุ๊บเหนื่อยทันทีปั๊บใช้เวลาเสี้ยวไม่ถึงนาทีหนึ่งโอเคนะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นโรคหัวใจที่ปอดแฉะ โอเค หยุดก่อนสำหรับใครที่เริ่มหันไปจับกระบังลมตัวเองเลย อย่าพึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าหนึ่งในคนที่ฟังอยู่น่าจะเริ่มสังเกต กระบังลมหรือการอ่อนแรงของกระบังลมเป็นโรคที่เจอยากเจอน้อย อย่าพึ่งคิด เรามาฟังโรคที่เราเจออยู่เรื่อยๆก่อน นอนราบแล้วหอบเหนื่อย อันดับหนึ่งมักจะเกิดจากภาวะน้ำท่วมปอดนะครับ น้ำท่วมปอด หรือภาษาชาวบ้านเราเรียกปอดแฉะ ปอดอุ้มน้ำ จะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเก็บไว้ก่อนนะครับ แต่ให้รู้ว่าน้ำมันแฉะในปอด ดังนั้นเวลาเรานั่ง เวลาเรานอน น้ำจะเริ่มเทไปกองอยู่ที่ปอด ถ้าน้ำมันไหลออกจากปอดไม่ทัน เราก็จะเริ่มหายใจเหนื่อย คนไข้ก็จะบอกว่ารู้สึกว่าเหมือนเท้าช้างมาทับกลางอก รู้สึกแน่น ต้องรีบลุกขึ้นนั่ง หรือหายใจหรือเดินนะครับ ปรากฏการณ์นี้มักจะเกิดกลางดึก นั้นสุดท้ายนำไปสู่คนไข้จะต้องใช้หมอนอย่างน้อย 2-3 ใบ หรือนอนหัวสูง โอเคนะครับอาจจะมีอาการอื่นแทรกเช่น อาการไอมีเสมหะนะครับมีขาบวมปัสสาวะออกน้อย ผมยังไม่ลงลึกเกี่ยวกับสาเหตุของปอดบวมหรือปอดแฉะนะครับซึ่งอาจจะเกิดจากหัวใจก็ได้เกิดจากไตก็ได้เกิดจากตับก็ได้เกิดจากไข่ขาวก็ได้นะครับที่น้อยไปมีหลายสาเหตุเก็บไว้ก่อนแต่ให้เข้าใจว่าปอดผมแฉะ นี่คือหนึ่งในสาเหตุคือตัวปอด อันที่สองคืออาจจะเกิดจากไม่ใช่เนื้อปอดแต่มีน้ำในเยื่อหุ้มปอดมากเป็นพิเศษอาจจะข้างใดข้างหนึ่งหรือสองข้าง เช่นเดียวกันครับน้ำในเยื่อหุ้มปอดใครไม่ได้ฟังก็สามารถกลับไปฟังได้นะครับ กรณีที่มีน้ำในเยื่อหุ้มปอดเยอะๆเวลาเรานอนมันก็จะกดปอดผมมันก็เหมือนมีคนมากอดรัดเราแน่นนะครับอาจจะทำให้เรา นอนราบแล้วหายใจไม่สะดวกได้อันนี้คือสาเหตุของปอดที่2สาเหตุที่เจออยู่บ่อยๆ สาเหตุที่3คือ ท้องมาหรือน้ำในท้องเยอะขึ้นหรือภาวะท้องใหญ่ท้องโตอันเนื่องมาจากโรคอ้วน ทำให้ท้องเนี่ยมันดันกระบังลมขึ้นมา พอท้องเรามันดันกระบังลมหรือดันปอดเนี่ยปอดมันก็หายใจไม่สุดเราก็จะหายใจได้แค่อึดอึดอึดครึ่งปอดนั้นคนไข้พวกที่จะต้องนอนหัวสูง อันเนื่องมาจากแรงดันจากช่องท้อง โอเคไหมครับ นี่คือสาเหตุที่3คือ น้ำหรือความดันในช่องท้องมันเยอะเกิน รองลงมาจาก3สาเหตุที่เจออยู่บ่อยๆ 80% นะฮะอันนี้กลุ่มหลังๆละ ก็คือเริ่มจากหลอดลมตีบ นะฮะตีบอันเนื่องมาจากอะไรเก็บไว้ก่อนแต่เวลาเรานอนลงเนี่ยเหมือนกับหลอดลมเรามีอะไรมากดทับไม่ว่าจะเป็น คอเรากล้ามเนื้อไขมันหรือมีต่อมน้ำเหลืองหรือมีก้อนที่ไทรอยด์หรือพังผืดอะไรก็ตามทำให้หลอดลมเรามันตีบเวลาเรายืนเนี่ยมันโป่งแต่เวลาเรานอนมันเหมือนมีการกดทับมันจะบี้ลง โอเคนะเราก็จะหายใจลำบากได้ เหมือนเวลาเรานอนแล้วมีใครมาบีบคอเราอารมณ์นั้น นะซึ่งอย่างที่บอกสาเหตุนี้ก็เจอน้อยลงมานะครับ ฟัง หูไว้หูอย่าไปอ่านเองอย่าไปคิดเองให้แพทย์เป็นคนซักประวัติตรวจร่างกายเดี๋ยวเขาจะบอกเราเองว่าการที่เรานอนราบแล้วเหนื่อยกลางดึกน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไร ลองลงมาสาเหตุต่อไปคือกล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็เป็นได้จากหลายสาเหตุ กล้ามเนื้ออ่อนแรงในที่นี้ตั้งแต่กล้ามเนื้อกระบังลมกล้ามเนื้อ ทรวงอกเรา ก็มีสาเหตุจากไทรอยด์ต่ำไทรอยด์สูงโรคกล้ามเนื้อบกพร่อง โรค มีหลายสาเหตุเลยฮะโรคภูมิต้านทานบกพร่องหรืออันเนื่องมาจากยาหรือกินยาแล้วทำให้กล้ามเนื้ออักเสบ อันนี้แพทย์จะเป็นคนช่วยเรานะฮะ กลุ่มสุดท้าย จริงๆมีมากกว่านะผมคัดมาประมาณนี้กลุ่มสุดท้ายคือพวกวิตกกังวล วิตกกังวลอาจจะ เกิดจากการที่เขาเคยมี attack มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืดถุงลมโป่งพอง ซึ่งเรารู้อยู่แล้วมักจะ attack กลางดึก คนไข้พวกนี้เมื่ออากาศเปลี่ยน หรืออยู่บ้านคนเดียว หรือเพิ่งจะหายจาก attack เพิ่งจะออกจาก ICU เวลานอนราบอาจจะมีภาวะวิตกกังวล อาจจะกลัวตาย กลัวหยุดหายใจทำให้เขาผุดลุกผุดนั่ง ซึ่งการซักประวัติตรวจร่างกายจะเป็นตัวช่วยเองว่าไอ้ที่เขานอนไม่หลับหรือนอนราบไม่ได้ มันเป็นจากผุดลุกผุดนั่งหรือไม่นะครับ ซึ่งก็เจอไม่น้อยในยุคปัจจุบันนะครับ คนที่วิตกกังวลมากก็ นอนราบไม่ค่อยได้ มีผุดลุกผุดนั่งกระวนกระวายตลอดเวลา ซึ่งการซักประวัติจะเป็นตัวไกด์และตรวจร่างกายจะเป็นตัวไกด์เองนะครับ สุดท้ายผมจะยกตัวอย่างคนไข้ล่าสุดก็แล้วกัน ล่าสุดก็มี คุณลุงท่านหนึ่งมาหาผมด้วยเรื่องนอนราบแล้วเหนื่อยนะ ท่านก็เป็นอาวุโสเคยเป็นผู้บริหารในระดับธนาคารอย่างเงี้ย ก็ที่ผ่านมาก็รักษาแบบ น้ำท่วมปอด แต่รู้สึกว่าไม่ดีขึ้น นอนราบแล้วก็ยังมีภาวะ เหนื่อย หายใจเหนื่อยทันที ทั้งที่ออกซิเจนก็ดี ฟังปอดปอดก็โล่งนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าเอ๊ะ ทำไมจับแกนอนราบทันทีทันใดแกจะหายใจแบบเหนื่อยมาก แล้วก็ลักษณะท้องเนี่ยกระแทกมาก นะการตรวจร่างกายก็จะพอไกด์ได้ว่า กระบังลมน่าจะอ่อนแรงหรือไม่ พอผมดูแล้วดูเหมือนจะกระบังลมน่าจะอ่อนแรงสองข้างนะ ก็เลยไปดูเอ็กซเรย์ ก็เริ่มสังเกตว่ากระบังลมแกเนี่ยมันสูงนะครับ บวกกับเริ่มมีภาวะปอดแฟบ ดูผลเลือดก็เริ่มมีคาร์บอนไดออกไซด์คั่ง นะฮะก็เลยเข้าสู่กระบวนการหาสาเหตุกระบังลม อ่อนแรงหรืออัมพฤกษ์อัมพาตอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ย้ำนะครับสำหรับหลายคนที่อ่านแล้ว ชอบมีภาวะวิตกกังวล อย่าเพิ่งมาหาผม แล้วมาถามผมว่า เป็นกระบังลมอ่อนแรงหรือไม่ไม่เอานะครับ อันนี้พูดให้ฟังโดยรวมว่า เวลานอนราบแล้วเหนื่อยแพทย์จะช่วยคุณยังไงบ้าง สุดท้ายทำไมจะต้องให้น้ำหนักกับหัวข้อนี้ เพราะว่าหลายคนเนี่ยนอนราบแล้วเหนื่อยเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่ามันเป็นสัญญาณอันตรายอันหนึ่งไม่เคยคิดที่จะไปปรึกษาแพทย์โดยเฉพาะผู้สูงอายุ พอสุดท้ายไปทีไรเนี่ยจะต้องลงเอยด้วยการใส่ท่อช่วยหายใจเข้า ICU ทุกราย ดังนั้นการนอนราบแล้วเหนื่อยเป็นสัญญาณเตือนอันหนึ่งที่จะบอกเราว่าคนของเราผู้ใหญ่ของเราเนี่ยอาจจะมีภาวะอันตรายที่ต้องรีบตรวจ โอเคนะครับ หวังว่าคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ ต้องขอโทษนะที่ผ่านมา วุ่นวายนิดหน่อยย้ายคลินิกแล้วก็มีหยุดสงกรานต์ก็ไม่ได้ทำคลิป ก็คิดว่าตอนนี้ผมมีทีมผมค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะน่าจะมาช่วยให้คลิปออกได้มากขึ้นอ่ะหวังว่าโชคดีนะครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ